เล่ห์ลับสลับร่างนะครับ ซึ่งมีกำหนด on ประมาณเดือนสิงหา
เย
นี่จะถึงแล้ว
้
เดือนหน้าปะ
เดือนหน้าค่ะ
เออเดือนหน้านะครับผมย่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสองคนที่มีความหลัง คือหมายความความหลังนี้คือหมายความว่าชาติแต่ก่อนคือเราจะเจอกันแต่ความรักมันไม่มันไม่มันไม่สำเร็จสักทีเราจะตายก่อนทุกครั้งที่จะได้รักกันนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งมาถึงยุคปัจจุบันนี้ก็จะเป็นดาราคนหนึ่งที่แบบว่า สวยเลิศเชิดเหวี่ยงอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะมีผู้เอ่อผู้หมวดคนหนึ่งที่แบบว่าเก่งมากๆในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาแบบเจ้าชู้หล่อมากๆจนมีวันหนึ่งที่เราตกตึก
ตกตึกด้วยเหตุอันใดไม่ทราบนะฮะตกตึกกลับมาตื่นมาปุ๊บกลายเป็นอยู่ในร่างอีกคนหนึ่ง
ตกตึก ใช่
จากดาราสาวแถวหน้าของเอเชีย กลายมาอยู่ในร่างผู้ชายที่ขนดก
ใช่ค่ะ
นะ ไอตัวของเอ่อผู้ชายเนี่ยก็กลายเป็นอยู่ในร่างของผู้หญิงนะครับผมซึ่งก่อนหน้าที่จะสลับร่างเนี่ยมีความไม่ค่อย
ใช่ค่ะ ไม่ชอบกัน
ไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่แล้วพูดตรงๆนะ
อืมอีโก้แต่ละคนเยอะไงคะเจอมาเจอคนที่อีโก้เท่ากันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม พอต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในร่างของแต่ละคน ซึ่งตอนแรกก็รับกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้
ทำไม่ได้
ชีวิตของแต่ละคนเพื่อที่จะให้มัน แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ดำเนินต่อไปได้
ดำเนินต่อไปได้ใช่ก็คือหาทางแก้ไข ยังไม่ได้คือไม่รู้จะแก้ไขยังไงแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาศึกษาวิธีแบบ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตกันอะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่กว่าเราจะมาแบบว่า ยอมรับสภาพตัวเองได้คือ หลายอย่างมากดาราต้องไปเป็นตำรวจตำรวจต้องมาเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันตลก
อืม คือ ใช่คือคือที่เห็นใน teaser เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ายังยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีแบบมุกเล็กน้อยเป็น comedy เล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องราวที่มันแบบ เอ่อสนุกตลกหรือว่าสร้างเสียงหัวเราะได้อีกเยอะนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดไปอยากให้ไปดูในละครมากกว่าจะได้แบบ
ใช่ ใช่
มีความสุขกันเต็มที่เลย
ญาญ่าพูดถึงฝีมือการแสดงของณเดชน์หน่อยครับ กับการที่จะต้อง มาแสดงเป็นดารา
เป็นเพตราใช่ไหมคะ
สลับตัวกันเป็นยังไงบ้าง
คือ ตอนที่พี่ณเดชน์ อยู่ใน character ของเพตราค่ะ คือมันจะมีอะไรในแววตาที่เรารู้เลยว่า อ๋อ นี่ไม่ใช่ณเดชน์ไม่ใช่รามิน แต่คือผู้หญิงคนหนึ่งที่บอบบางมาก เป็นผู้หญิงที่ sensitive ที่กำลังเสียใจกับสิ่งที่เขาต้องอยู่ ใช่ค่ะ ก็ดีอ่ะ น่ารัก คือคือน่าคือทุกคนดูไปแล้วก็อ๋อ
คือคือ คือเวลาเราเล่นเล่นเล่นละครอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกคิดถึงตัว คือต้องบอกเลยว่าคิดถึงตัวเพตาอันนี้ก็คิดถึงเพตาเราก็คิดถึงเพตาคือ
เพตรา เขาสนุกเนาะ
ความความเออความสนุกของตัวละครนี้มันมันเป็นละครที่แบบ ท่าเยอะอะตัวเออเพตาเนี่ยเป็นคนท่าเยอะแบบมีแบบคือคือคือสนุกที่จะเล่นอะแล้วเราก็สนุกที่จะเล่นเอ่อสนุกบางทีสนุกมากจนเกินไปจน
ใช่ค่ะ
character มันมันหลุดแต่ผู้กำกับก็ต้องแบบคอยแบบ เออเตือนนะว่าเอ้ยอันนี้มันมันมันเป็นมันต้องเป็นผู้ชายนะหรืออันนี้มันต้องเป็นผู้หญิงนะมันไม่ใช่กระเทยนะอะไรเงี้ยขอโทษนะที่ต้องใช้คำนี้อะไรเงี้ย
อืม
ขอแฮชแท็กสำหรับเรื่องนี้หน่อยค่ะ เล่ลับคนดูจะแบบมีแฮชแท็กอะไรเกิดขึ้นบ้าง TikTok
อะไรสับ
ไม่รู้อ่ะ
จะแบบว่าณเดชน์เมื่อกี้
โอ้
เอออ่ะ
อ๋อแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทั้งสองคนอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรแยกกัน
ไม่เป็นไรพูดเลย
คือตอนที่หนูอยู่ในกองอะค่ะ
ได้
หนูบังคับให้ทุกคนเรียกหนูว่าผัวจ๋า
เออเออเออ อืม
ใช่ค่ะ
ก็จะมีแฮชแท็กหัวจ่ายยาย่าหรือเปล่า
ครอบครัวจ๋า
ใช่
แสดงว่าละครออกอากาศจะต้องมีเอ่อทีมเมียจ๋าทีมผัวจ๋าอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่
น่าไม่แน่ค่ะ
พี่ณเดชน์ญาญ่าเหรอครับเป็นยังไงแมน แมน
คือ
สมจริงไหม
เรื่องนี้เวลาที่คือเรื่องนี้ต้องต้องบอกตรงเลยว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับที่จะศึกษา character กันเพราะว่า ความยากมันคือมันไม่ใช่ว่าเปิดเรื่องมาแล้วสลับร่างกันเลยมันคือมีปูพื้นมาอีกว่ายายา character ย่าเป็นยังไง character รามินเป็นยังไงใช่ไหมฮะเราต้องมาศึกษากันว่า you เล่นมายังไงนะถ้า I เล่นไม่เหมือนนี่ก็เราก็ซวยเหมือนกันใช่ไหมเราเล่นมายังไงเขาต้องมาคุยกันคือมันต้องคุยกันตลอดเรื่องนี้ว่า ตอนไหนเล่นไปยังไงหรือว่าลักษณะเรื่องแม้กระทั่งกายภาพเรื่องมือเรื่องไม้เรื่องท่าทางเรื่องของการ compose ทุกอย่างเนี่ย เราเราก็ต้องการให้มันละเอียดมากที่สุดอะไรเงี้ยอืมมันมันก็เลยเป็นเป็นความยากที่ที่เราสองคนเนี่ย ช่วยกัน ช่วยช่วยกันเพื่อที่ให้ให้ละครเรื่องมันสมบูรณ์แบบ
You didn't answer the question.
ถามว่ายาเล่นเล่นเป็นยังไงบ้าง ก็ก็ต้องบอกกันว่าเราก็ต้องช่วยกันเล่นเรื่องนี้
อืมใช่ค่ะ
นะ
โอเคป่ะ
ครับ
ขออนุญาตไปลิขิตรักเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเวลาจะ
โอเคได้ค่ะ
ค่ะสำหรับลิขิตรักค่ะ
ให้เล่าบรรยากาศที่เพิ่งกลับมาหน่อยครับเป็นยังไงบ้างไปถ่ายทำบรรยากาศที่นู่นเป็นไงบ้าง
อืมเราเลย
สวยมากค่ะทุกทุกที่ที่เราไปถ่ายคือ เป็นแบบว่าสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมันแบบ unseen ค่ะ